ถ้าต้องการให้กรรมนั้นส่งผลในปัจจุบันต้องการให้ส่งผลเร็วทำยังไง คือการทำสมาธิแปดระดับพุทธเจ้าตรัสไว้ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ แปดระดับนี้ใครทำ กรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรมคือปัจจุบัน สมาธิทั้งแปดระดับนี้ได้มาด้วยการเจริญอานาปานสติ พระองค์บอกเลยว่า อานาปานสติ เป็นเหตุให้ได้ สมาธิทุกระดับ ดังนั้นใครต้องการสมาธิระดับใด เจริญอานาปานสติ ได้แน่นอน พระองค์จึงตรัสว่าการเจริญอานาปานสตินั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ คือกายคตาสติ คือเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด คนที่เจริญกายคตาสติหรืออานาปานสตินั้น ความเป็นกุศลทั้งหลาย จะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น อยากมีความเป็นกุศลมากบุญบารมีมาก ไม่ต้องวิ่งไปทำอะไร อยู่ที่ไหนก็ตามมีเวลา มีสติระลึกได้ กลับมารู้ลมหายใจ เข้าออกของตัวเอง อยู่ในที่ทำงานก็ทำได้อยู่ที่บ้านก็ทำได้ นั่งรถ นั่งเรือนั่งเครื่องบิน ก็เจริญอานาปานสติได้ และการกระทำอานาปานสติแม้ชั่วการเพ่งลัดนิ้วมือ พระองค์ก็สรรเสริญแล้ว พระศาสดาไม่มีพูดเล่น ไม่มีพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีพูดประจบประแจงเอาใจหรือล่อหลอกใคร พระองค์บอก ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า